สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนนง หิรัญพันธ์ อยู่ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่สอง สาขาธุรกิจสถานพยาบาลนะคะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตขั้นตอนการปั๊ม cpr ที่ถูกวิธีนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไป เรียนรู้การปั๊ม cpr เรามารู้ความหมายของการปั๊ม cpr กันก่อนนะคะ ค่ะ cpr เป็นการช่วยฟื้นคืนชีพด้วยวิธีการปั๊มหัวใจนะคะ เป็นการปฐมพยาบาลเพื่อช่วยชีวิตแบบหนึ่ง มีประโยชน์ในในสถานการณ์ฉุกเฉินที่ผู้ป่วยหยุดหายใจกระทันหัน หรือหัวใจหยุดทำงานนะคะ เช่น ผู้ป่วยจมน้ำ ผู้ป่วยขาดออกซิเจนค่ะ หรือขาดหรือภาวะที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบสมองอย่างถาวรนะคะ การปั๊มหัวใจจึงอาจจะช่วยยื้อเวลาหรือช่วยการฟื้นการทำงานของระบบไหลเวียนเลือดที่หยุดกระทันหันทำให้หัวใจกลับมาเต้นได้ตามปกติ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องให้ผู้ป่วยนอนราบกับพื้นที่แข็งนะคะ แต่ถ้าผู้ป่วยอยู่ในพื้นที่อ่อนนุ่มให้ใช้ไม้กระดานที่แข็งสอดใต้ลำตัวของผู้ป่วยนะคะ และห้ามให้ผู้ป่วยนอนหนุนหมอนเด็ดขาดนะคะ ต่อไปนะคะ คนที่ช่วยเหลือก็ต้องนั่งคุกเข่าค่ะ นั่งในท่าคุกเข่านะคะ แล้วต่อไปก็ใช้มือทั้งห้าวางที่หน้าอกของผู้ป่วยค่ะ ตามด้วยมือกำหมัดนะคะ เราต้องให้ยืดไหล่และแขนทั้งสองข้างเหยียดตรงเลยนะคะ และทำการกดหน้าอกของผู้ป่วยค่ะ ในให้ลึกประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะคะ โดยให้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อนาทีนะคะ เรามาทำการปั๊ม cpr กันเลยค่ะ นี่นะคะ เราต้องทำตามจังหวะเพลงหรือเราต้องทำให้เร็วในอัตราที่ ร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อนาทีนะคะ ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะกับขั้นตอนการปั๊ม cpr ที่ถูกวิธีนะคะ ก็คือทุกคนสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้เลยนะคะ เพราะว่าทำไม่ยากใครก็สามารถทำได้ค่ะ ถ้าอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ก็ขอให้ช่วยผู้ป่วยกันด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ